สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสำนักงานเกษตรอำเภอพนมทวน แผนการส่งเสริมการผลิตหน่อไม้ฝรั่งและข้าวโพดฝักอ่อน พื้นที่นำร่องจังหวัดกาญจนบุรี
สำนักงานเกษตรอำเภอพนมทวน ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การผลิตหน่อไม้ฝรั่งและข้าวโพดฝักอ่อนในพื้นที่ สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลพังตรุ ตำบลหนองสาหร่าย และตำบลรางหวาย พบว่ามีพื้นที่เพาะปลูกหน่อไม้ฝรั่งในตำบลพังตรุ จำนวน สี่สิบสอง ไร่ เกษตรกรจำนวน ยี่สิบสาม ราย ในพื้นที่ตำบลรางหวาย จำนวน สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน เกษตรกรจำนวน แปด ราย และมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดฝักอ่อน ในพื้นที่ตำบลรางหวาย จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไร่ สาม งาน เกษตรกรจำนวน ยี่สิบสี่ ราย และในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่าย จำนวน เก้าสิบเอ็ด ไร่ เกษตรกรจำนวน สามสิบหก ราย และนำข้อมูลที่ได้มารวบรวมเพื่อประกอบการจัดทำแผนส่งเสริมการปลูกหน่อไม้ฝรั่งและข้าวโพดฝักอ่อน สำหรับพื้นที่นำร่องในจังหวัดกาญจนบุรี โดยกำหนดปริมาณความต้องการพื้นที่ส่งเสริม กลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย และแนวทางการรับซื้อที่ชัดเจน เป็นการดำเนินการภายใต้แนวคิดตลาดนำการผลิต ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป
สำนักงานเกษตรอำเภอพนมทวน ได้จัดประชุมคณะกรรมการ สพก ระดับอำเภอครั้งที่สอง ในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรทำนาหนองสาหร่าย หมู่ที่ หก ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน สิบห้า คน โดยมีการสรุปผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ผ่านมา และได้ร่วมกันวิเคราะห์และวางแผนการดำเนินงานของ สพก การบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในไตรมาสถัดไป สร้างการรับรู้เรื่องการลดปัญหามลพิษ หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยงดการเผาตอซังข้าวในไร่นา ให้ตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดจากการเผาในพื้นที่ทำการเกษตร รวมทั้งให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อทดแทนการหยุดเผา และการใช้ประโยชน์จากเศษพืชในไร่นาต่อไป โครงการพัฒนาศักยภาพสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตพืช สำนักงานเกษตรอำเภอพนมทวน ได้มีการชี้แจงและรับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตพืช ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดห้วยสะพาน ตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีเกษตรกรให้ความสนใจและเข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ ราย ซึ่งปัจจัยที่เกษตรกรขอรับการสนับสนุนนั้น ได้แก่เมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับการทำนาในรอบถัดไป ผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม